สวัสดีครับ ผม โมฮัมหมัดซุนฮันลามัทธาครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนศรีธรรมวิทยาอำเภอบาเจาะนะครับ จังหวัดนราธิวาส ผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณบริษัท King Power ครับ ที่พิจารณาและก็สุดท้ายนะครับ โรงเรียนผมได้สนาม King Power แห่งนี้นะครับ ซึ่งเราได้รับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนามแห่งนี้ครับเป็นสนามที่ตอบโจทย์ในชุมชนมากครับ เพราะว่าเรามีมัสยิดของชุมชนนะครับ แล้วก็เรามีโรงเรียน ซึ่งตอนนี้เรามีจำนวนนักเรียน เก้าร้อย คน สิ่งที่เราเห็นก็คือชุมชนนะครับ มี ความเอ่อ เป็นหนึ่งมากขึ้นนะครับ จากผ่านกิจกรรมในเรื่องของการเล่นฟุตบอลในชุมชน ซึ่งมีการเล่นเกือบทุกเดือนนะครับ เวียนไปในส่วนของมุมต่างๆในชุมชนนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดก็คือการออกกำลังกายของชุมชน มากขึ้น ทำให้สุขภาพของคนในชุมชนดีขึ้นนะครับ อันนี้คือในส่วนของชุมชน ในขณะที่ของนักเรียนนะครับ เราก็มุ่งเน้นตั้งแต่แรกแล้วครับว่าเราจะพัฒนาในส่วนของเด็กเพื่อไปสู่อาชีพให้ได้ เรามีห้องเฉพาะในส่วนของการพัฒนาฟุตบอลนะครับ ห้องฟุตบอลเพื่อสู่อาชีพนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เรามีสนามดีๆ เวทีดีๆนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ เราก็ได้รางวัลมากมายนะครับ ได้รางวัลในพื้นที่ในรายการสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ รางวัล เข้าสี่ทีมสุดท้ายในส่วนของบอล ไอ เอฟ ซี นะครับ บอลที่รวมตัวกันครับ โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ สิ่งนี้มันเริ่มเกิดขึ้นครับ มีความเชื่อมโยงในเรื่องของการพัฒนาเพื่อที่จะให้มีการเซ็นสัญญานะครับ นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงนี้สู่สโมสรอาชีพนะครับ อันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากการสนับสนุนของบริษัท King Power เป็นจุดเริ่มต้นดีๆ การสร้างฝันของคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จะนำไปสู่การสร้างอาชีพ การสร้างชื่อเสียง แล้วก็ลดในส่วนของความขัดแย้ง ลดในส่วนของยาเสพติดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสังคมมีสุขภาพที่แข็งแรง สุดท้ายผมก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัท King Power ครับ แล้วก็อยากจะให้โครงการนี้นะครับทำต่อไปจน ทั่ว ทั่วประเทศให้มากขึ้นมากกว่านี้ครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัท King Power อีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ